ซาว6แล้วนะ ก็วันนี้เว็บตัว เขาเรียกว่าอะไรดีฮะตัวแฟนเพจนะครับสำนักงานประกันสังคมมาประกาศคืนเงินอีกแล้วคืนเงินอะไรฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูฮะ <laughs> เขาบอกว่ายังไงฮะสำนักงานประกันสังคมนะครับเมื่อประมาณ19ชั่วโมงที่แล้ว เดี๋ยวนี้ชอบประกาศอะไรตอนดึกๆ <laughs> ถูกไหมฮะชอบประกาศอะไรตอนแบบว่า ดึกๆแปลกๆนะฮะเขาก็มาบอกว่า ผู้ประกันตนนะครับมาตรา 40 นะครับ ใครอยู่มาตรา 40 บ้างไหมฮะใครเข้ามาแล้วดูพี่หมออยู่หรือเปล่าอยู่มาตราอะไรครับ ไหนทักทายกันหน่อยสิครับคนเข้ามาแล้ว นะฮะ นี่นะฮะ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวคนงงอีกนะฮะเพิ่งเคยไปเองเนาะเมื่อประมาณกลางเดือนสิงหานะครับ เมื่อวานเขาก็ประกาศแล้วนะครับว่า นะครับให้ผู้ประกันตนนะครับมาตรา 40 นะครับเอ๊ะทำไมต้องมาตรา 40 มาตราอื่นคืนไหมคืนนะครับแต่ว่ามาตราอื่นไม่ทำอัตโนมัตินะครับมีมาตราอะไรอีกก็คือมาตรา 33 นะครับใครที่ส่งเงินเกินครับเกินจากอะไรนะครับเกินจากมี2นายจ้างนั่นเองนะครับเกินจากนะครับ มี2นายจ้างขึ้นไปนะครับ มีใครอยู่มาตรา 33 เคยส่งเงินเกินไหมฮะ นะครับแล้วก็มีมาตรา 39 นะครับ 39 จะเกินได้ยังไง 39 ครับมันมีช่วงนะครับที่เขาประกาศลด นะครับแล้ว ในเซเว่นนะครับยังลดไม่ทันไม่ว่าสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เลยไปจ่ายก็ได้คืนเช่นกันนะครับสำหรับคนที่ อยู่มาตรา 33 นะครับ 39 แล้วก็ 40 นะอันนี้คือมาตรา 40 นะครับ เขาพูดว่าไงฮะก็คือนะครับผู้ประกันตนนะครับมาตรา 40 กลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินสมทบคืนนะครับใครประกาศนะครับก็คือเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับ ย้ำว่าอะไรฮะให้ผูกนะครับพร้อมเพย์นะครับเลขบัตรประชาชนก่อนวันที่ 8 กันยายนนี้นะ แล้วเขาก็จะไปคืนนะครับประมาณสัก ช่วงสัปดาห์ที่ 2 นั่นเองนะฮะ เหมือนตัว YouTube ไหนใครลองเม้นหน่อยสิครับเม้นให้พี่หมอหน่อยใครอยู่มาตราอะไรที่ดูอยู่1คน2คน <laughs> อยู่มาตราอะไรกันบ้างฮะนะฮะพี่หมออ่านให้ฟังนะครับเมื่อวันที่25สวัสดีครับคุณบุญญาพรบุญตาม พี่หมออยู่มา สวัสดีค่ะคุณบุญญาพรบุญตามพี่สวัสดีครับพี่หมออยู่มาตรา39เคยส่งเกินไหมฮะคุณบุญญาพร นะครับ มาตรา39ส่งเกินได้นะในกรณีซึ่ง คุณทั้งแบบบางทีเข้าใจผิดใช่ไหมครับว่ามันไม่ตัดนะครับเราไปจ่ายมีนะครับ มีคนแบบ จริงๆอ่ะมันจะตัดทุกวันที่15แต่ปรากฏว่าวันที่15นั้นเนี่ย วันที่ 15 นั้นไม่ตัดเพราะเป็นวันหยุดนะครับบางคนตื่นตระหนกไปจ่ายเซเว่นก็จะจ่ายซ้ำซ้อนฮะคุณบุญญาพรบอกว่าไม่เคยจ่ายเกินนะครับ นะฮะงั้นพี่หมอให้ข้อมูลก่อนครับเพราะว่าเขาอุตส่าห์มาประกาศแล้วเนาะพี่หมอก็จะเป็นแบบว่าคนที่คอยช่วยสำนักงานประกันสังคมในการประกาศต่อนั่นเองนะครับ เขาบอกนะครับเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2565 นะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 40 กลุ่มที่ยังไม่ได้เงินสมทบ คืนนะครับ เลขาธิการย้ำนะครับผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน นะครับมีเงื่อนไขก็คือต้องผูกก่อน 8 กันยานะครับถ้าไปผูกหลัง 8 กันยาสงสัยเขาจะไม่คืนให้แล้วหรือเปล่าอาจจะไม่คืนอัตโนมัติก็ต้องไปทำเรื่องนะครับวิธีการทำเรื่องก็คือไปกรอกนะครับ แบบฟอร์มนะครับเขาจะเรียกสปส.นะครับ4-1นู่นอย่างนั้น1-4อะไรพวกนี้ครับก็ไปกรอกนะครับแต่นี่ไม่ต้องกรอก นะครับถามว่าเขาคืนให้มาตรา 40 ที่อะไรนะครับก็คือในช่วงโควิดนั่นเองนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับกรกฎานะครับ ถึงมกราถูกไหมครับประกาศลดไป6เดือนลด 40% นะครับ คนที่จะได้คืนทุกมาตรานะครับใครไปจ่ายเกินนะครับก็มีมาตรา เท่าไหร่ฮะ40ทางเลือก1นะครับลด7 4 28ลดไป28บาท นะ <laughs> ครับ28บาทสมมุติว่า จ่ายเกินนะครับเดือนหนึ่งก็28บาท10เดือนก็เท่าไหร่ฮะ280นะครับ คนทางเลือก2นะครับลดไป40บาท10เดือนเท่าไหร่ฮะ400นะครับ12เดือน480 นะ <laughs> ครับ แล้วก็คนมาตรา40ทางเลือกเท่าไหร่ฮะทางเลือกที่3นะครับมีใครดูพี่หมออยู่ทางเลือกไหนกันบ้างไหมฮะใครอยู่มาตรา40หรือเปล่านะครับทางเลือกที่3จ่าย300ครับลดไป150 10เดือน 1,500 เลยนะครับ มีใครส่งเกิน10เดือนหรือเปล่าพี่หมอไม่แน่ใจนะครับ ไหนลองแบบว่าบอกพี่หมอหน่อยเซใครอยู่มาตราอะไรบ้างเนี่ยพิมพ์ให้พี่หมอดูหน่อยนะครับ อ่ะ นะครับ ก็นายบุญส่งนะครับทัพชัยยุทธพี่หมอรู้จักดีนะครับเคยไปหาแกนะครับไปนอนอยู่เฝ้าแกที่ออฟฟิศแกนะครับแกเอาใส่ไส้นะครับขนมใส่ไส้นะครับกับขนม อะไรอะขนมข้าวต้มมัดนะครับให้พี่หมอกินนะครับเป็นอาหารเช้านะครับ ก็พี่บุญส่งก็บอกเปิดเผยว่านะครับสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินการนะครับคืนเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่นำส่งสมทบไว้จำนวนที่ต้องชำระโดยวิธีการโอนผ่านบัญชี พร้อมเพย์ผูก กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนรอบที่1นะครับเขาบอกว่าจ่ายไปแล้ว1รอบซึ่งสำนักงานประกันสังคมได้โอนเงินรอบแรกไปแล้วเมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะ8 ถึง 11 สิงหาคมนะครับรอบแรกที่ผ่านมาโดยการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผู้ประกันตนมาตรา 40 ไปแล้วนะครับ จำนวน 2,884,909 คนนะครับ9 รายโอนสำเร็จนะครับคิดเป็นเงินจำนวนเงินทั้งสิ้นนะครับ 400นะครับ2ล้านนะครับ 402,289,546 บาท <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับถือว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับ ว่าโอ้โห นะ โอนเกินคืนตั้ง400กว่าบาทนะครับและผู้ประกันตนจำนวน อีกขาดอีกนะครับ 250,508 ราย ที่ยังโอนไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากสาเหตุส่วนใหญ่ผู้ประกันตนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน นะแปลก แสดงว่าเป็นบุคคลซึ่งไม่ได้รับเงินจากรัฐถูกไหมฮะมาตรา 40 ส่วนใหญ่แล้วจะต้องผูกพร้อมเพย์เพื่อไปรับเงิน 5,000 บาท 10,000 บาทนะครับตอนสมัยโน้นนะครับเขาก็ยังไม่ได้ผูกนะฮะ ที่โอนไม่สำเร็จเนื่องจากสาเหตุส่วนใหญ่ผู้ประกันตนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนจำนวนนะครับ 243,992 รายนะครับเขาบอกว่าโอนไม่สำเร็จนะครับ 250,000 มีไม่ผูกพร้อมเพย์ 240,000 ขาดอีกหลายๆพันคืออะไรฮะ <laughs> พี่หมอไม่แน่ใจเขาไม่ได้พูดถึงนะครับ อาจจะนะครับพี่หมอดูนะครับอาจจะทำอะไรฮะไม่มีบัญชีธนาคารเพราะเป็นผู้ล้มละลายหรือเปล่าอันนี้เดานะฮะ ต่อมานายบุญสงค์มีความห่วงใยพร้อมย้ำไปถึงผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ กลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินคืนสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์นะครับสำนักงานประกันสังคมว่าตนเองอยู่ในกลุ่มที่โอนเข้าบัญชีไม่สำเร็จ เพราะสาเหตุใดเช่นบัญชีปิดหรือยังไม่เปิดบัญชีนะครับ ให้ไปติดต่อที่ธนาคารด่วนนะครับเขาบอกสำหรับท่านที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน นะครับ ให้รีบไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนเพื่อดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว นะฮะ ก่อนวันที่ 8 กันยายนนี้ deadline นะครับ 5 ใช่ไหมครับบวกอีก 3 เป็น 8 ต้องไปผูกภายในวันที่ 8 นี่เองนะครับ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวย้ำต่อว่านะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ยังไม่ได้รับเงินคืนในรอบแรกไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลสำนักงานประกันสังคมจะทำการโอนเงินให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 กลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินคืนผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะครับ กลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินคืนผ่านพร้อมกับกลุ่มมาตรา พร้อมกับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 รอบที่ 2 นะครับระหว่างวันที่ 16 นะครับถึงระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กันยายน 2565 แน่นอนนะครับหากมีข้อสงสัยนะครับ สอบถามได้ที่สายด่วนประกันสังคม 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง เต็งเต็งนะครับมาตรา 40 อย่าลืมนะครับ อยากได้เงินคืนนะครับ 8 กันยาต้องไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนอีก 200,000 กว่าคน มาตรา 33 ใครที่จ่ายเกินไปทำเรื่อง มาตรา 39 ใครที่จ่ายเกินให้ไปทำเรื่องครับ จบการไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้มีใครมีคำถามอะไรไหมฮะ ถามได้นะ งั้นพี่หมอไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ พี่หมอไปกินข้าว เที่ยงข้าวมื้อแรกของวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ